ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก มิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ อาเมน และในถ้อยคำวันต่อวันกับพระเจ้าในวันนี้ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเดินอยู่บนทางที่สูงกว่าด้วยกันกับเรา มีเสียงอื่นๆมากมายที่คอยดึงความสนใจของเจ้า และพยายามที่จะหันเจ้าออกจากทางของเรา แต่ลูกเอ๋ย เราได้เรียกให้เจ้ามีชีวิตอยู่ในสันติสุข และเดินไปด้วยกันอย่างใกล้ชิด ภายใต้การสถิตของเรา นี่เป็นหนทางที่เราได้วางไว้ สำหรับเจ้าโดยเฉพาะ เป็นแผนการที่เราได้สร้างไว้ให้แก่เจ้า ตั้งแต่ก่อนที่โลกจะถือกำเนิดขึ้น เราได้เรียกให้ลูกของเรา เดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันซึ่งถูกวางไว้ สำหรับแต่ละคนโดยเฉพาะ ลูกเอ๋ย อย่าหลงเชื่อใครก็ตามที่พยายามโน้มน้าวเจ้าว่า ทางของเขาเป็นทางที่ถูกต้องที่สุด ในทำนองเดียวกัน จงระวังอย่ายกย่องว่าทางของเจ้า ดีกว่าหรืออยู่เหนือกว่าทางของผู้อื่น สิ่งที่เราอยากขอจากเจ้าคือ ทำความยุติธรรมให้ความรักความเมตตาและดำเนินชีวิตไปกับเราด้วยความถ่อมใจ ไม่ว่าเราจะนำเจ้าไปทิศทางใดก็ตาม อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ให้รักของเราพอดี กี่วันพันปีไม่รู้ลืมเลือน สร้างรักด้วยความเข้าใจ ให้เกียรติกันไป แบ่งปันกันไปได้ไหม จืดเกินไปไม่เข้าที่เผ็ดเกินไปก็ไม่ดีถ้าให้ดีเราพบกันตรงกลาง อ่อนเกินไปไม่เข้าที่หนักเกินไปก็ไม่ดีต้องถนอมดูแลห่วงใย จืดเกินไปไม่เข้าที่เผ็ดเกินไปก็ไม่ดีถ้าให้ดีเราพบกันตรงกลาง อ่อนเกินไปไม่เข้าที่หนักเกินไปก็ไม่ดีต้องถน อมดูแลห่วงใย ให้เธอหมดทั้งใจ อ่อนเกินไปไม่เข้าที่หนักเกินไปก็ไม่ดีต้องถนอมดูแลห่วงใย จืดเกินไปไม่เข้าที่เผ็ดเกินไปก็ไม่ดีถ้าให้ดีเราพบกันตรงกลาง อ่อนเกินไปไม่เข้าที่หนักเกินไปก็ไม่ดีต้องถนอมดูแลห่วงใย